สิวแบบนี้ห้ามบีบทุกคน ไม่งั้นเป็นรอยหายยากแน่
แนะนำใช้ตัวนี้แต้มเลย
เซรั่มสำหรับสิวของ ICELERSKIN โดยเขาจะแถมก้านสำลีมาให้ด้วย
วิธีใช้คือต้องแยกชั้นกับแบบนี้
แล้วก็จุ่มตัวสำลีให้โดนเซรั่มข้างล่าง แล้วก็แต้มบริเวณที่เป็นสิวได้เลย
สิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวไม่มีหัว
คือเอาอยู่
เป็นสิวตรงไหนแต้มตรงนั้น
ตัวนี้คือช่วยเรื่องสิวแล้วก็ช่วยเรื่องรอยสิวด้วย
ปังมาก
ทาทิ้งไว้หนึ่งคืนตื่นมาคือสิวยุบ
ใช้มาแล้วชอบมาก
ซื้อตอนนี้คือคุ้มมากหนึ่งแถมหนึ่งเหลือแค่ร้อยเก้าเก้าอีกกดตะกร้าด่วนเลยค่ะนะ
สิวแบบนี้อย่าไปหาบีบนะครับ เพราะว่ามันจะทิ้งรอยดำรอยแดงไว้บนหน้า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบมือบอนไปบีบ สุดท้ายยิ่งบีบมันก็ยิ่งขึ้นนะครับมาต่อจากคลิปเดิมนะครับ มีคนเข้ามาถามถึงวิธีการใช้ ผมก็เลยจะมาสาธิตวิธีการใช้อีกรอบ อีกอย่างแรกเลยพอได้สินค้ามาก็ปล่อยให้ตัวสินค้าเกิดการแยกชั้นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาสำลีก้านที่เขาแถมมาให้จุ่มที่ผงใต้ขวดแล้วก็แต้มที่สิวได้เลยครับแล้วก็ปล่อยมันไว้ข้ามคืนเลยเออผมลืมบอกนะครับผมแนะนำให้ทำตอนกลางคืนเนาะเพราะว่ามันต้องปล่อยไว้อย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมงพอตื่นเช้ามาสามารถล้างออกได้เลยนะครับตอนนี้ยังมีโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทแถมฟรีที่มาร์กหน้าอยู่ สนใจกดที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวปักลิงก์ตะกร้าไว้ให้
หืมอะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้คือเพิ่งกดเลย แต่ไม่เป็นไรเพราะตั้มมีตัวช่วยเป็นตัวนี้เลย เป็นตัวเซรั่มแต้มสิวจาก ICELERSKIN เหมาะกับผิวที่เป็นสิว ตัวนี้จะมีส่วนผสมของ salicylic acid ที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวทำให้สิวอุดตันค่อยๆหลุดออก และยังมีส่วนผสมของ niacinamide ช่วยเติมความชุ่มชื้นทำให้รอยดำรอยแดงจางลงได้ทาเสร็จแล้วทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลยนะครับแล้วค่อยล้างออก หลังจากนี้ก็คือสภาพทุกเช้าที่ตื่นมาเลยนะครับ สภาพคือมอมมาก หลังจากใช้เซรั่มแต้มไปสิวที่ทั้งกดไปคือไม่อักเสบเลย รอยดำรอยแดงอาจจะยังเหลืออยู่บ้าง แนะนำเป็นเซรั่มตัวนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้ลองเปิดใจใช้ดูนะ ตอนนี้มีโปรด้วยนะครับหนึ่งแถมหนึ่งในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท พิกัดซ้ายมือด้านล่างครับ